สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาดีรอด
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องเนทอายุ 10 ขวบค่ะ
น้องเนสวันนี้มากับใครครับ
มากับยายกับป้าค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาด้วยเหรอครับ
แม่ไปอยู่กับแฟนค่ะ แต่ว่า
ครับ
คุณพ่อหนูไม่เคยเจอเลยค่ะ บ้านนี้อยู่กัน4คนค่ะ มีหนู มียาย มียายทวด แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึงค่ะ บ้านที่หนูอยู่ของญาติค่ะ ญาติเขาทำงานที่ต่างประเทศค่ะ ในระหว่างนี้เขาก็ประกาศขายบ้านอยู่ค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็ให้ยายดูแลไปก่อนค่ะ ลูกพี่ลูกน้องเขา เป็นเด็กการศึกษาพิเศษค่ะ เขาหูข้างขวาไม่ได้ยินค่ะ ลิ้นไก่สั้นค่ะ คุณยายอายุ 54 ปีค่ะ เป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะ เดินไม่ได้มา 10 ปีแล้วค่ะ
เป็นมา10 ปีแต่เริ่มเดินไม่ได้8 ปีแล้วที่เดินไม่ได้จ้ะ ยายก็ถัดไปบ้างไถไปบ้างค่ะ คุณยายทวดอายุ85 ปี สุขภาพก็ชอบเป็นลมแน่นหน้าอกปวดท้องหลงหลงลืมลืมก็ต้องคอยเฝ้าดูแลแกตลอด ค่ะ
รายได้ในครอบครัวหนูมาจากที่หนูขายลูกชิ้นทอดค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง ร้านลูกชิ้นเขาจะกลับต่างจังหวัดค่ะ เขาเลยถามว่าจะเอารถและอุปกรณ์ไหม เขาจะขายให้700 บาทค่ะ ก็รู้สึกว่ายายน่าจะไม่ได้ซื้อให้ค่ะ แล้วหนูบอกว่าถ้ายายซื้อให้หนูจะตั้งใจขายค่ะ ยายเลยไปหากู้ตังค์เขามาซื้อให้ค่ะ กู้มา 1,000 บาทค่ะ ซื้อ 700 บาท แล้วก็เหลือเงิน 300 ก็ไปลงทุนขายของค่ะ หนูขายอยู่ตรงซอยลาดพร้าววังหิน 22 ค่ะ หน้าร้านทุกอย่าง 20 บาทค่ะ กำไรตอนที่ยังไม่มีโควิดได้วันละ 200-300 ค่ะ พอมีโควิดมาแทบไม่ได้เลยค่ะ
ยายภูมิใจในตัวเขาพร้อมๆกับเสียใจที่ยายไม่สามารถ เลี้ยงให้เขาให้ดีให้มีกินให้อิ่มอะไรได้ค่ะเขาตัวแค่นี้ยังต้องกลับมาเลี้ยงหาเลี้ยงยายตรงนี้แหละค่ะ ยายถึงได้แบบ สงสารเขามาก
ไม่น้อยใจค่ะ เพราะว่าหนูต้องทำเพื่อยายค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนูก็คือยายค่ะ เพราะยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่หนูเกิดเลยค่ะ
ขายดีไหมฮะช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ได้ขายค่ะ
เอ้า
เพราะว่า
ไม่ได้ขายเลย
ใช่ค่ะ ยายให้หนูหยุดก่อนค่ะ ยายกลัวติดโควิดค่ะ
แล้วรายได้ล่ะฮะแต่พอไม่ขายลูกชิ้นแล้วเราจะเอารายได้จากไหนล่ะฮะ
เอาเงินเก็บมาใช้ค่ะ เงินเก็บของหนูอะค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วเงินเก็บของหนูเนี่ยถ้ามันวันหนึ่งมันไม่มีทำยังไงอะลูก
ถ้าไม่มีก็ต้องกลับมาขายใหม่เหมือนเดิมค่ะ
อืม
ก็ต้องไม่รู้ก็ต้องมาขายใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าต้องเอาเงินเก็บมาใช้พอไม่ได้ขายลูกชิ้นเนี่ยอยากรู้ว่า มีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่ฮะจริงๆแล้ว
เมื่อก่อนนี้มี 1,000 ถึง 2,000 ค่ะ แต่ว่าพอเอามาใช้ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ 400-500 ค่ะ
ครับ400-500นี่ใช้กี่วันฮะ
ประมาณ 5-6 วันค่ะ
เฉลี่ยก็วันละไม่ถึง100
อืม
ช่วงที่ไม่ได้ขายของนี้หนูก็จะไปเอาข้าวที่เขาแจกฟรีค่ะ
ครับเป็นอะไรเป็นเหมือนแบบตู้ปันสุกอะไรเงี้ยครับ
เป็นร้านค่ะ
อ๋อเป็นร้าน
หนูก็ไปขอมาค่ะ ถ้าเป็นพี่ผู้ชายอยู่เขาจะให้แค่คนละกล่องค่ะแต่ถ้า
อืม
พี่ผู้หญิงอยู่ก็เขาจะให้หลายกล่องค่ะ
ครับ
ถ้าได้มาแค่วันละกล่องหนูก็จะเอามาให้ยายกินค่ะ
แล้วหนูอ่ะ
หนูก็ไม่กินค่ะ
โอ้ยลูกเอ้ย
แล้วทำไงอ่ะไม่หิวอะครับ
ก็หิวค่ะ แต่ว่าอยากให้ยายกินค่ะ
โอ้โห
แล้วตอนนี้ตัวน้องเองเนี่ยยังเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนอยู่ค่ะ เรียนออนไลน์ค่ะ
อืมเรียนอยู่ระดับชั้นไหนครับ
ชั้นป.5 ค่ะ
อืม
แล้ววางแผนอนาคตไว้ข้างหน้าไว้ว่าไงฮะ
ถ้าหนูมีตังค์หนูอยากซื้อบ้านให้ยายอยู่ค่ะ
อืมโอ้กตัญญูจังลูกเอ้ย
แล้ววันนี้ จะมาโชว์อะไรให้เราดูครับ
มาโชว์เกี่ยวกับลูกชิ้นค่ะ
เอาแล้ว
ลาบปากแล้วนะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วความฝันของเราอะฮะที่มานี้อยากได้อะไรเพราะอะไรครับ
ครับ
อยากได้เงินไปใช้ในบ้านค่ะ
หมายถึงตอนนี้เราไม่ได้ทำงานไม่ได้ขายลูกชิ้นนะเนาะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ เชิญครับ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้การครับน้องขายอะไรบ้างวันนี้น้องเตรียมมาให้ชมครับทีมงานครับขอลูกชิ้นขึ้นมาเลยครับ
ยะ จะดีเหรอครับเนี่ย
พี่หอยไม่รับนะครับพี่ป๋องคนเดียวนะครับ
ผมรับครับ
ครับครับ
พูดแล้วนะฮะว่าเขาไม่เอานะ
<laughs> ใครจะไม่รับล่ะ
ไม่แบ่ง ไม่แบ่งทั้งสิ้น
เฮ้ยนิดนึงนะ ไอ้ยะ
ว้าว
มาแล้ว
เฮ้ย
เนสลูกอธิบายหน่อยว่าที่ร้านเราขายอะไรบ้าง
ค่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ แล้วก็ไส้กรอกแดงค่ะ กับไก่ชุบแป้งทอดค่ะ
อืม
ท่านกรรมการครับ
ครับ
ผมมี3เมนูครับ
นะฮะ
สะดวกแบบไหนกันครับ
ผมว่าถ้าเป็นคลาสสิกคลาสสิกที่เรารู้กันอยู่ดีๆก็คือลูกชิ้นปลาระเบิดฮะ
พี่หอยรับลูกชิ้นปลาระเบิดอย่างเดียวอีก2อันไม่รับนะครับ
เอาไส้กรอกด้วย
ไส้กรอกด้วย
ไก่ก็ดีนะ
พี่หอยรับหมดลูก พี่ป๋องครับ
คือเขาเป็นคนเรื่องเยอะอ่ะ
พี่เข้าใจผมป่ะ
เข้าใจพี่สุผมเข้าใจหัวอกคุณเลยนะ
พี่เข้าใจป่ะ ทำไมเขาไม่บอกเอาทุกอย่าง
เดี๋ยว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 
ทำไมเขาไม่บอกเอาทุกอย่าง
เดี๋ยวสิฮะ
ลีลาเยอะ
เกรง คือผมเกรงใจไง
ไม่หรอกก็นี่ตั้งใจให้น้องเขามาโชว์
เขาตั้งใจ
สั่งทีละอย่างเด็กก็สับสน
ใช
เออ
เขาบอกเอาทุกอย่าง
่
โอ้พี่
เอาทุกอย่างก็จบ
เออ
พี่ป๋องอะไรพี่บอกน้อง
เอาทุกอย่างครับ
พี่ป๋องทุกอย่างลูก
เนี่ยแค่นี้จบง่าย
ครับ
เชิญลูก ทุกอย่าง
ลูกเท่าไหร่ฮะ
ชุดละ20ได้10ลูกค่ะ
ตกลูกละ2 บาทพี่
พี่เอา20ไม่ต้องกรอบมาก
ลูกค้าแบบนี้เยอะไหมลูกรายละเอียดเยอะแบบนี้มีเยอะไหมลูก
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีเลย
แสดงว่าพี่เรื่องมาก
นี่หนูทำมากี่เดือนแล้วนะลูก
เกือบจะ1 ปีแล้วค่ะ
ทำมาเกือบปีเนาะแล้วมันไอ้วันที่มันขายได้ดีๆอะลูกมันเหลือสักเท่าไหร่ลูกวันหนึ่ง
ถ้าขายดีกำไรได้วันละ
อันนี้คือถ้าขายดีนะได้2
200-300ค่ะ
ถึง 3แล้วถ้าขายไม่ดีอะลูก
ได้50-100ค่ะ
50 ถึง 100แต่นี่คือเก็บได้ 2,000 นะ
แล้วน้องรู้ได้ไงว่ามันสุกแล้วอ่ะ
จะเอาไอ้ที่คนเนี่ยค่ะ กดลูกชิ้นลงไปค่ะ ถ้ามันไม่แบนแปลว่ามันสุกแล้วค่ะ
ครับ
ได้แล้วค่ะ
ขึ้นมาแล้วลูก
มาแล้วอ๋อนี่ไงที่กองน้ำมัน
มีสูตรอะไรไหมมีสูตรอะไรบ้าง
วิ
มันจะร่วงหมดเลย
สองลูกนี้ดีพี่
ฮะ
พี่ชิมกันก่อนเลยไหม
มันร่วงนี่นะ
เอาก่อนเลยไหมพี่
ไม่เป็นไร
ผมไม่ติดนะ
มันร่วง
ฮะ
เห็นแล้วมันร่วง
อ๋อไส้กรอกไม้ละกี่บาทลูก
ขายเป็นลูกแบบลูกชิ้นแบบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นชิ้นใช่ไหมลูกแล้วหนูขายชิ้นละกี่อ๋อเข้าใจละที่ร้านหนูเสียบไม้ไหมไม่เสียบใช่ไหม
ไม่เสียบ
ไม่เสียบงั้นรูดออกก่อนลูก
พี่ไม่กินไส้กรอกนะไหมพี่อยากกินไม้
ทอดไม้ให้พี่หอยได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ได้ พูดเลยนะต้องให้กินจริงด้วยนะ
มาแล้วครับ โอ้ย
โอ้โห
ไส้กรอกน่าจะสุกเร็วกว่าใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ไส้กรอกแดงนี่ต้องหน้าโรงเรียนนะ
เอาละครับ
โอเค สะเด็ดน้ำมันหน่อย
ท่านผู้การครับเอาไก่คนละกี่ไม้ครับ
คนละไม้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 
ผลไม้ฮะ
คนละไม้ครับเอาลูกทีละชิ้นเลย
ได้สุกข้างในด้วย
ไก่นี่เป็นไก่ต้มหรือไก่ดิบลูก
ไก่ดิบค่ะ
อ๋อ
ส่วนไหนครับ
อกไก่ค่ะ
สุกยัง
สุกแล้วค่ะ
สุกชัวร์นะโอเค
อุ้ยอยากกินแล้วว่า
อยากกินแล้ว
เราพักให้กรรมการได้ชิมลูกชิ้นไส้กรอกและไก่ทอดกันสักครู่ แล้วมันเอาใจช่วยน้องเนสพิชิตภารกิจ และคว้าความฝันกลับบ้านให้ได้ครับ
เด็ดที่ลูกชิ้นเขาทอดพอดี มันกรอบนอกนุ่มในจริงๆด้วย แล้วก็น้ำจิ้มกำลังหวานเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี
ไก่ทอดอะเหมือนกับ ผมว่าเขาหมักมา ดีประมาณนึงอะแล้วพอทอดแล้วแบบว่าข้างในสุกพอดีแล้วข้างนอกก็กำลังกรอบแล้วพอราดด้วยมายองเนสนะฮะมันเข้ากันมากเลยครับอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบไก่ทอด
กรรมการสั้นๆครับรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
เก่งมากลูก
ค่ะ
ทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับเข้าสู่ภารกิจครับ
หืม ชั่งน้ำหนักเหรอ
เนทลูกโจทย์เนี้ย ท้าหนูคีบลูกชิ้นใส่ถุง
อืม
เราอยากได้ลูกชิ้น ถุงละ3ลูกทั้งหมด3ถุง
อืม
รายการให้20 วิ
ไว้
โอ้ ไม่ถึงถุงละ10 วิด้วยนะ
โอ้โห
ตกถุงละ6 วิกว่าๆลูก
ใช่
หนักใจไหมลูก
ไม่ค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
สู้เพื่อใครลูก
สู้เพื่อยายค่ะ
อืม
คุณค่ะ
พร้อมลูก
พร้อมค่ะ
เอามือวางครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มด้วยตัวเองลูก
เร็วลูกเร็ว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 ลูกเร็ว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 
ไม่ต้องหยิบถุงด้วยอ่ะ
เร็วลูกเร็วลูกเร็วอีกเร็วเร็วลูก
อีกถุงลูก
เร็วลูกเร็ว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 
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรซ้อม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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรกำลังใจน้องกำลังใจน้องหน่อยครับ
ถือว่าซ้อม
มันเกร็งใช่ไหมลูกมันเกิดอะไรขึ้นลูก
ปกติตอนที่หนูทำอยู่ที่บ้านมันไม่มีคนเชียร์ค่ะ <laughs> พอมีคนเชียร์แล้วมันตื่นเต้นค่ะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ยพวกเราออกกันเฮ้ยออก
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ หนูอยากให้มีคนเชียร์หรือว่าอยากให้เงียบ
เงียบๆค่ะ
เงียบเงียบเอาโอเค
เงียบๆพวกเราเงียบๆเลย
กรรมการครับ
ไม่พูดนะไม่พูดนะไม่พูดอะไรนะ
คือโจทย์มันยากไปด้วยครับ3ถุงเนี่ย20 วิเนี่ยน้องใช้26 งั้นเดี๋ยวขอกับปรับกติกานิดหนึ่ง3ถุงเหมือนเดิมลูก
ใช่
เวลา20 วิเหมือนเดิมลูก แต่ว่าขอถุงละ4ลูก
อ
หืมื
สี่ลูก
ม
เอ้า ก็ยากขึ้นดิ
ยากกว่าเดิมมาดิ
รับคำท้าไหมลูก
รับคำท้าค่ะ
สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
ทีมงานครับพี่ซุปขอพวกเราเงียบเสมือนว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่กรรมการครับ
ครับ
เหมือนเราไม่อยู่ที่นี่นะ
จ้า
หนูรวบรวมสมาธินะลูกถ้าหนูอยากเริ่มเมื่อไหร่ หนูเริ่มด้วยตัวเองครับ 18 วินาทีครับ
โอ้โห
18.052
พลังแฝงจริง
โอ้โห
ต้องเงียบต้องเงียบ
ๆพลังแฝง
นี่คือน้องเขาไม่คุ้นชินไง
ใช่ใช่ใช่
โจทย์นี้สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
โจทย์ต่อไปสนุกกว่านี้อีก
โล
ทางคณะกรรมการครับเราจะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ
ครับ
โจทย์นี้มีรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมมีกติกาให้ชมก่อน
ครับ
เนสลูกเดี๋ยวไปยืนข้างพี่ป๋องนะลูกนะ
เชิญครับลูก
ทางคณะกรรมการครับไปชมกติกากันนะครับ
ครับ
โจทย์นี้เรามีสายพานขนาดใหญ่ครับ เกมนี้คือการจับคู่ครับ โดยเราจะมีซอสให้3ซอส ซอสมะเขือมายองเนสแล้วก็น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มลูกชิ้น สายพานจะลำเลียงเมนูอาหารออกมาครับ ถ้าหากว่าเป็นไส้กรอกก็คู่กับซอสมะเขือเทศ
ครับ
ไก่คู่กับมายองเนสครับ
ครับ
และลูกชิ้นทอด ก็คู่กับน้ำจิ้มลูกชิ้นครับ
ครับ
ความยากก็คือว่า ผู้แข่งขันจะไม่รู้ว่าอะไรจะออกมาแล้วความเร็วที่ออกมาจำนวนจานที่ออกมาเนี่ยจะบีบทันไหม
อ๋อ
ถ้าหากว่าไม่ทันเนี่ย จานตกสายพาน
ครับ
ก็ถือว่าทำภารกิจไม่สำเร็จ เนสพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ภารกิจรออยู่แล้วครับเชิญครับ
สู้นะ
โอ้โห ผมเห็นที่ทีมงานเตรียมไว้นี่ตาลายเลยอะ
จริงอ่ะ
จริง
โอ
ท่านกรรมการค้รับ
ย
ครับ
โจทย์นี้มันยากหรือง่ายเนี่ย มีวิธีเดียวเลยผมต้องเชิญท่านมาทดสอบด้วยตัวเอง
ครับ
เนสลูกเชิญกรรมการท่านหนึ่งมาเล่นเกมนี้หนูอยากเชิญใครลูก
เชิญพี่หอยค่ะ
หนูอยากเชิญพี่หอยเพราะว่าหนูผูกพันกับพี่หอยตั้งแต่ต้นรายการใช่ไหมลูก
ค่ะ
พี่หอยครับน้องผูกพันกับพี่ครับ
ครับ
อยากให้พี่มาเล่นครับ
ขอบคุณมากที่นึกถึงพี่ ขอบคุณฮะ
เชิญพี่หอยครับ
ถูกต้องมวยถูกคู่
เนสลูกเราหลบก่อน ของพี่เนี่ยโจทย์จะง่ายกว่าน้องครับ
ได้ครับ
ทำความเข้าใจว่ามันยากหรือง่ายนะครับ
สบาย
เตรียมตัว
มาสิ
เริ่มครับ สายพาน
อันแรกก่อน
เดินเครื่องแล้วครับ
อันแรกก่อน อันอาบนี่ ไส้กรอก
ไส้กรอกแล้วก็ไก่
ไส้กรอกเดี๋ยวต้องมองไว้ก่อนไส้กรอกมายองเนส
พี่ต้องทันนะพี่ต้องทันนะ
โอเค
ไส้กรอกไก่พี่
เร็วๆครับเร็ว
ยองเนส
ไก่พี่ ไก่พี่ไส้กรอกพี่
ไส้กรอก
ไส้กรอก ไส้กรอก
เฮ้ยลูกชิ้น
ลูกชิ้นพี่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นน่ะ
ลูกชิ้นพี่ ไส้กรอกพี่
ไส้กรอก ลูกชิ้น
ลูกชิ้นพี่ ลูกชิ้นพี่
เร็วเร็ว
ไส้กรอก
เฮ้ยเก่งว่ะเก่งอ่ะ เฮ้ย
ผมทำเต็มที่
เฮ้ยพี่
ผมเก่งป่ะ
พี่ว่าง่ายหรือยาก
เออยากดิ
ของน้องยากกว่าพี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจแล้วครับ เนสลูกประจำที่ลูก เนสพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
โจทย์หนูจะยากกว่าเยอะกว่านะลูก
ค่ะ
เตรียมตัว ระวัง สายพาน เดินเครื่องครับ
มา แล้วลูกมา
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
โอ้โห
ก็หยิบมาเลย
แล้วทำไมเราไม่หยิบมาอย่างนั้นวะ
ลูกชิ้นครับ ทั่วๆนะลูกต้องทั่วครับ
มากเลย
สองจานผ่านครับไส้กรอกลูก
เลยพี่หอยนี่ไง
ไส้กรอกผ่านครับ ไก่ลูกมายองเนส
โอ้โหนี่เขาถี่มากเลยนะน่ะ
ผ่านครับ กลับมาที่ไส้กรอกลูก
เร็วลูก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 
ไก่ลูก ผ่านลูกไส้กรอกลูก ผ่านลูก
โอเค
ผ่านลูกไส้กรอกลูก
มาลูกมาแล้วลูกมา
โอ้ตรงนี้ตื่นเต้นมากครับ
วันนี้เขายากกว่าผมเยอะ
ลูกชิ้นลูก
ยากกว่ายากกว่ายากกว่า
ไก่ครับ
คอยสามก็บอกไว้ดีลูก
ลูกชิ้นลูก ไส้กรอกลูก ไส้กรอก ไก่ลูก
เร็วลูกเร็วเร็ว
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้นลูกเร็วเร็วเร็ว
ลูกชิ้น
ลูกเร็วเร็ว โอเค
ยอด
ภารกิจนี้ผ่าน
เย้ เก่งมากครับ
ทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
เก่งกว่าคุณอีกนะ
เฮ้ยของผมถือว่าบางเบามาก
ท่านคณะกรรมการครับเด็กคนนี้สู้ชีวิตครับและเด็กคนนี้ก็คือหนึ่งในเสาหลักของครอบครัววันนี้ได้รู้จักกับเนสทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างของเด็กหลายหลายคนเลยนะผมว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นกตัญญูให้กับคนอื่นขอให้ชีวิตน้องรุ่งเรืองแล้วก็มีความสุขนะครับแล้วถ้าหมดโควิดแล้วไปอุดหนุนด้วยนะที่แถวแถววังหินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ไหนนะอีกทีดิ
ลาดพร้าววังหินซอย 22 ค่ะ
อยู่หน้าร้าน
ทุกอย่าง 20 บาทค่ะ
แต่ของเราไม่ได้ทุกอย่าง 20 บาท
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับน้องเนสเขาสะสมเงินได้ประมาณ 2,000 ครับช่วงโควิดก็ใช้จ่ายไปเยอะ ที่มาวันนี้ครับเขาอยากจะอุ่นใจมากขึ้นครับอยากได้ทุนสำรองเพื่อครอบครัวทั้งสองท่านครับ
พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูนะ พวกเราสองคนให้ ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะะ
เนสลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในตัวหนูมากนะลูกนะ ทาง King Power ก็เลยบอกว่าอยากจะดูแลหนูนะลูกให้หนูอุ่นใจในอนาคตวันละ100ใช่ไหมลูก
ค่ะ
100 วันกี่บาทลูก
100 วัน 10,000 บาทค่ะ
300 วันกี่บาทลูก
30,000 บาทค่ะ
ทาง King Power ดูแลหนูนะลูก300 วันลูก 30,000 บาทจาก King Power ครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลย 300 วันเลย
ในอนาคตนะลูกเมื่อโควิดคลี่คลายหนูขายได้เพิ่มหนูก็สะสมกันไว้ไอ้เงินก้อนนี้ก็เอาไว้ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวนะลูกนะ
ค่ะ
วันนี้ทำความฝันได้สำเร็จภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจค่ะ
ดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
อยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดลูก
อยากบอกความรู้สึกนี้กับยายค่ะ
หนูถอดแมสได้แล้วก็พูดกับยายผ่านกล้องนี้เลยลูก
ยายจ๋าวันนี้หนูทำสำเร็จแล้ว โตขึ้นหนูจะไปช่วยเหลือคนจ้ะ แล้วจะดูแลยายจ้ะ หนูรักยายค่ะ
นะ แค่นี้เนาะ
เนสลูกขอให้ตั้งมั่นกับความดีที่เรามีนะลูกนะแล้วก็สู้ต่อไปความสำเร็จรอเราอยู่นะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
อัจฉริยะพันจิ๋วลูกชิ้นทอดของเราครับน้องเนสครับ หนูมีชื่อร้านไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ตั้งชื่อร้านหน่อยไหม
ได้ค่ะ
พวกเราช่วยคิดหน่อยครับเดี๋ยวจะทำป้ายให้เดี๋ยวทำป้ายร้านเพิ่มให้
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ของทอดกตัญญูอ่ะ
ซุปเปอร์ทอด
เอ
เนสซุปเปอร์ทอดไหม
อ
เออได้
ก็ได้
เอาไหม
ชื่ออย่างนี้ซุปเปอร์ทอดซูเปอร์เทน
เอาไหมเนสซุปเปอร์ทอดซูเปอร์เทนไหมเดี๋ยวทำป้ายให้
เออ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเร็วไป
เอานะ
ถ้าหนูชอบเดี๋ยวทำตรงนี้ให้ถ้าหนูอยากเปลี่ยนชื่อหนูบอกนะ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวโควิดคลี่คลายเดี๋ยวเอาป้ายไปติดที่ร้านให้เรา
ค่ะ
ครับ
เป็นรถเข็นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
งั้นหนูคิดชื่อได้บอกพี่ทีมงานนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากที่มารายการวันนี้นะลูกนะน้องเนสครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ซุปเปอร์ทอดซูเปอร์เทนนะ
เชิญเลยลูก
ขอบคุณมากเนสลูก
โชคดีลูก
โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะ
เก่งนะเก่งนะ
เฮ้ยดี
เขาเป็นเด็กชาวบ้านเลยอ่ะ
นะเขาเป็นเด็กดี
เด็กชาวบ้านเลย อืม
ผมว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ รอบๆเขามีคนใจบุญน่ะ
อืม
บริจาคอาหารให้อ่ะ
ซูเปอร์เท็นทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็น